ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะของให้กับสภาวัฒนธรรมนะคะซึ่ง
เดี๋ยวโทรหาเจ้าของรถเองเลย
วัฒนธรรม โดยการส่งเสริมการทำงานร่วมกับเครือข่ายสภาวัฒนธรรม เทศบาลนครพิษณุโลก ซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มเครือข่ายสภาวัฒนธรรมชุมชน ผู้มีความรู้ความสามารถมีภูมิรู้ด้านศิลปะ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมสนับสนุน ส่งเสริม อนุรักษ์ และพัฒนาให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ และถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สังคม จึงได้ กำหนด จัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินงานสภาวัฒนธรรมชุมชน และศึกษาดูงานขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานดังนี้ 1. สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรม ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ณ หอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลก ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 55 คน ขณะนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างการมีส่วน ให้สามารถสืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เครือข่ายวัฒนธรรมชุมชนเทศบาล สามารถนำวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านที่ปรึกษาท่านสมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการวัฒนธรรม ชุมชนเทศบาลนครพิษณุโลกของท่านนะคะดิฉันรู้สึกยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมการดำเนินงาน สภาวัฒนธรรมชุมชน และศึกษาดูงาน ของเทศบาลนครพิษณุโลก ประจำปีงบประมาณ 2566 ในครั้งนี้
หลากหลาย สร้างเป็นสมบัติให้กับเมืองนี้ เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆของเมืองนี้เวลาขับเคลื่อน เอานางรำเทศบาล ชมรมอาหารถิ่นของเทศบาล ดนตรีไทยของเทศบาล แถมปัจจุบันนี้ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลลำสวยไม่แพ้คนอื่น กรมศิลป์ มาช่วย หลายท่านไม่เคยเฮ้ยนี่เด็กเทศบาลเหรอ นำมาที่มาเปิดเนี่ย สอง ลำไปมาก นี่คือความสามารถเหนือ เราอาจจะไม่โดดเด่นเหมือนภาคเหนือ ซึ่งเขามีทุนเดิม ลำมังคละเหรอเป็นของพิษณุโลกแล้วตอนนี้เราปลูกจนทั้งจังหวัดลำมังคละเป็น และตอนนี้เราสร้างอะไรบ้างใช่ไหมคะตรงไหนจังหวัดที่มีไม่อันนี่คือสิ่งที่พวกเราเรียกทางวัฒนธรรมให้เห็นตัวตนของคนที่นี่เกิดขึ้นแล้ว จังหวัดพิษณุโลกประกอบด้วย9 อำเภอ
อย่าเรียกว่าการบรรยายนะคะ เราเรียกว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ก่อนอื่นดิฉันก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวนิภาวรรณ กาญจนพิทักษ์นะคะ ก็มารับตำแหน่งเป็นวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็อยู่ได้เดือนนี้ก็เข้าเดือนที่ 5 แล้วนะคะ ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเราไปก๊อปเขามาทั้งนั้นนะไม่หนำซ้ำบัวขาวก็ยังเป็นคน เขมรอีกนะคะ บัวขาวก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นเขมรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ก็มีใน YouTube ก็ออกมาว่า บัวขาวนั่นแหละเขมร แต่พอรับงานของประเทศไทยแล้วก็ไม่ยอมรับตัวเองนะก็มีแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามวยไทยก็เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นอัตลักษณ์หนึ่งนะคะของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะคะก็พูดถึงว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันมีความสำคัญ ใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของอัตลักษณ์ของตัวเอง เพราะมันบ่งบอกถึงรากเหง้าของเรา บ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง บอกถึงความมีอารยธรรมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ หนึ่งภาษาถูกไหมคะ สองก็คือเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ นอกจากนั้นมีอะไรอีกที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทย มี ที่ไปเปิดร้านที่ต่างประเทศนะคะ ก็ไปเปิดนวด ไปเปิดอาหารไทยนะคะ ก็มีรายได้ค่อนข้างที่จะเยอะ